ผมขออนุญาตนะฮะหลวงพ่ออันนี้คือได้มาจากไหนครับ
ไม่รู้มันเขียนเป็นเองอะ
เขียนเป็นเอง
แต่ว่าอักขระมันจะมีอยู่นะมะมะนะแล้วก็ตะปัจจัยกรันอีกตัวนึงอยู่ในนี้
อ๋อ
เขาจะให้ไม่ใช่ให้ง่ายๆนะตัวเนี้ยเขาจะไล่ตัวตั้งแต่สิโยวังโยนะหิสนังสมาหิสนังมิสุโตตะละตะทะหะถังถิงหิงจนังวะหิทุนาสจนังทะทุตะตูนะตวาตวานะเอาตะตัวนี้ตัวที่สี่คนตัวสุดท้ายเนี่ยตะปัจจัยกรันอีกตัวหนึ่งใช้ปัญญาใช้ความเพียรใช้ความอดทน
ครับ
อีกครั้งนี้
อ๋อแปลว่าอันนี้ยันหนึ่งยันแล้วก็จะมีอีกยันหนึ่งอีก
ยันอีกหนึ่งอันนี้ก็ยันเดียวกัน
อ๋อยันเดียวกันครับ
นะมะมะนะเหมือนกันเขาปรุงแล้วนะสองคนนี้นะมะมะนะอันนี้ตวานะปัจจัยการรันอีกตัวอันนี้เป็นอักขระ9ตัวปรุงอยู่ในนี้
ครับ ครับ
อยากตะตูนะตวาตวานะตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าปัจจัยตัวสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นมนต์เพชรกับตัวนี้
มนอะไรนะฮะ
มนต์เพชรกับ
มนเพชรกับ
อันนี้จาก6จะกระดกเป็น9เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเวลาเจิมก็คล้ายๆกัน
ความหมายที่แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ครับอย่างข้างนี้ความหมายว่าไงครับหลวงพ่อ
อันนี้เหรออันต้องใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ปัญญา
ปัญญา
ใช้ความเพียรใช้ความอดทนเราใช้ปัญญาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาก็จะกระดกมาเป็นเรื่องนั้น